สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ PEMIKAZ อีกแล้วเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเปรมก็ได้แบบว่าลงทุนไปเที่ยวถึงห้างห้างหนึ่งค่ะที่แบรนด์ขายส่งเยอะมากแล้วแบบว่าเป็นแบรนด์ที่แบบทุกคนต้องมาชาวต่างชาติต้องมีที่ไหนเหรอคะก็ประตูน้ำไงจ๊ะ แล้วเปรมก็ไปพบแบรนด์แบรนด์หนึ่งค่ะที่แบบเฮ้ยมันปังมากอะแล้วแบบเป็นแบรนด์ไทยบ้านเราแล้วราคาไม่แพงด้วยค่ะซึ่งแบบได้เห็นราคาถึงกับ
ช็อก
เลยนะคะว่าแบบเฮ้ยมันถูกมากแบบถูกตกใจแบบว่าถ้าไปซื้อในเคาน์เตอร์แบรนด์นี่คือตายแน่นอนคือตายราไม่มีตังค์แต่ซื้อของชิ้นแรกอยากรู้ไหมคะแบรนด์นี้คือแบรนด์อะไร แทรแดนนางชื่อแบรนด์ว่า Magique นี่เองค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะที่รู้จักแบรนด์นี้คือเปรมอะค่ะได้ติดตามเพจแบรนด์ Magique มาตั้งนานแล้วนะคะว่าเฮ้ยเขามีของเยอะแยะมากมายแบบให้เล่นเลยนะคะอย่างแรกครับจุดประสงค์แรกที่เป็นไปแพลทินัมครั้งนี้นะคะเพื่อไปซื้อน้องตัวนี้เลยค่ะ Magique imagic Professional Cosmetics twelve Flash Color Palette นี่เองค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณไหมคะว่ารูปร่างลักษณะแบบนี้มันคล้ายๆกับแบรนด์อะไร ก็แบรนด์ Make Up Forever นี่เองค่ะหลายคนอาจจะเรียกว่าเป็นอายแชโดว์เนื้อครีมหรือว่าเป็นสี paint ตัว paint หน้าได้หมดเลยค่ะแต่ว่าหลายๆคนช่างแต่งหน้าเขาเรียกว่าสี paint หน้านะคะโดยน้องตัวนี้นะคะเป็นซื้อมาทำคลิปฮาโลวีนที่ผ่านมาจำได้ไหมคะเป็นมีรูปให้ดู ซึ่งน้องตัวนี้อเนกประสงค์มากๆเลยนอกจากที่ว่าจะทำเป็นคลิปทำเป็นแผลได้เลยนะคะคือสีเหล่านี้ค่ะสามารถผสมเป็นรอยน้ำร้อนลวกรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดหรือว่าเราจะทำเป็นอายแชโดว์หรือเป็น paint หน้า paint ตาทาลิปได้หมดเลยค่ะซึ่งเดี๋ยวเป็นจะสวอชให้ดูทีละสีเลยนะคะเทเดนสีเป็นไงบ้างคะแน่นไหมคะเราจะเริ่มฝั่งไหนดีเริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะฝั่งนี้เป็นสีทองนะคะสีแรกอยู่ตรงนี้นะคะจากนั้นเป็นสีสีส้มบานเย็นนะคะแล้วก็ตามด้วยสีฟ้าพาสเทลนะคะแล้วก็สีชมพูบานเย็นค่ะตามด้วยสีเหลืองสีน้ำตาลนี่เองค่ะนี่คือในส่วนของ palette ข้างบนแบบนี้นะคะไล่สีตามนี้นะคะที่พูดไปตะกี้นะคะเป็นแบบนี้เม็ดสีนะคะในส่วนของสีเหลืองสีนี้สีสามสีเนี่ยค่ะสีค่อนข้างแน่นรวมถึงสีน้ำตาลค่ะและถ้าเป็นสี metallic สีค่อนข้างอ่อนนะคะอาจจะไม่แน่นมากเท่าไหร่เรามาต่อด้วยฝั่งอีกฝั่งด้านล่างนะคะก็เรามาเริ่มจากน้องสีดำกันก่อนเลยค่ะน้องสีดำน้องสีเทา metallic สีขาวสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะคะซึ่งมันจะเป็นแม่สีที่สามารถผสมสีกันได้เช่นกันค่ะเห็นไหมเอ่ยจะอยู่แผงทางด้านนี้นี่เองค่ะซึ่งเราสามารถผสมสีได้นะคะว่าเอาแดงผสมเหลืองเหลืองผสมเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันค่อนข้างโอเคนะแบบว่าเรามีแค่สิบสองสีแต่เราสามารถ mix ได้ถึงสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสีแล้วแต่การผสมสีของเราได้เลยแล้วราคานะคะก็ไม่ได้แพงเลยค่ะแบบราคาแค่เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ก็ ห้าร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะคะเป็นจำราคาแน่นๆไม่ได้แต่ว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆเลยค่ะ คือน้องตัวนี้มันอเนกประสงค์มากๆเลย ซึ่งเป็นชอบเอามาทาลิปเอามาทาตาแล้วก็มาทำเอฟเฟกต์ต่างๆค่ะสำหรับใครที่ชอบเล่นสีสีอะไรเงี้ยลองซื้อตุนไว้นะคะ รับรองคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ ไม่มีงาน เอส อาร์ นะเจอหลังจากที่เป็นซื้อน้องตัวนี้เสร็จปุ๊บไปก็เดินเล่นๆค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทั้งร้านเขาอะมีแปรงเยอะมากไปก็เลยแบบอุ๊ยแปรงอะไรเยอะแยะอะหยิบไปหยิบมาคุยไปคุยมาได้มาถึงสามแปรงกับหนึ่งพัฟเลยอ่ะ โอ้ my god อย่างแรกนะคะเปมสะดุดน้องแปรงตัวนี้มากที่สุดคือน้อง Magique ตัวนี้นะคะ น้องแปรงที่เรียกว่าแปรงอะไรเอ่ยเรียกแปรงคุณแม่ป้อมวินิตแต่ว่าเป็นแบรนด์ Magique นะคะ คือราคาไม่หลุดจากนี้หนึ่งร้อยบาทแน่นอนคือแบบมันถูกมากแล้วไปคิดว่าร้อยถึงร้อยห้าสิบไม่เกินตัวนี้คือน้องตัวนี้เอาไว้ลงรองพื้นนะคะ แบบได้ดีมากๆแบบเกลี่ยเกลี่ยแบบเกลี่ยแค่เนี้ยแล้วก็ใช้กับระบบคอนซีลเลอร์ได้ดีมากมาเดี๋ยวไปทดสอบให้ดูเปมจะใช้เนื้อคอนซีลเลอร์นะคะ เกลี่ยกับเนื้อหน้าท้องก่อนเนื้อท้องแข็ง หลังจากนั้นค่ะเราใช้น้องตัวนี้ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆ blend ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของน้องตัวนี้คือค่อยๆเกลี่ยแล้วก็ blend ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แต่ว่าเออผลก็อาจแข็งนิดนึงตามราคา แต่ว่าคุณสมบัติการใช้จริงๆ คือค่อนข้างดีเลยทีเดียว คือแบบปั๊บๆก็เกลี่ยได้สวยละเห็นปะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างปลาบปลื้มนะคะ ก็ใช้มาสักพักละ ราคาไม่แพงด้วยนะเนี่ย เออคุ้มคุ้ม และเป็นคนที่ชอบแปรง blending มากๆค่ะ ซึ่งไปเจอแปรง blending ตัวนี้นะคะ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อน้อง blending แล้วกันเนาะโดยน้อง blending ตัวนี้นะคะ ราคาถูกมากเพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเอง คือเปรมอ่ะก็ซื้อมาแล้วแบบ เฮ้ยทำไมมันถูกจังเลย แล้วเนื้อขนแน่นมาก ลองดู นี่เป็นแบบแค่แบบบีบีให้ดูนะเนี่ยแบบมันค่อนข้างแน่นอะแล้วแบบแน่นตกใจ เฮ้ย ถูกมากแล้วดี แล้วถามเปรมว่าแปรง blending ตัวอื่นที่เปรมมีล่ะ เทียบกันแน่นๆนะเทียบกับน้องแปรง แม็ก สองสองสี่นี่เองจ้ะ ส่วนตัวตัวนี้คัดเบ้าตาได้ค่อนข้างดี แต่ตัวนี้คัดเบ้าจมูกเลยจ้ะ ตัวนี้ใช้บ่อยมาก ต้องยกตัวอย่างต้องยกตัวอย่าง
ชอบใช้มากใช้ใช้ เอ็น วาย บ่อยมากปั๊บปั๊บตัวนี้นะคะแล้วก็ไรดังได้สบายสบายเลยจ้ะมันมาดูพอดีพอดีแบบพอดีจมูกอ่ะโอ้โหอลังการมากเป็นคนไม่มีดั้งนะเดี๋ยวขอไลน์เพิ่มอะไรประมาณนี้คือดูจากการ blend ของน้องแปรงนะคะเฮ้ยมันคืออะไรมันแบบ blend ดีมากไม่ต้องซื้ออันละพันกว่ามาซื้ออันสามสิบบาทดีกว่า
นับว่าเป็นตัวหนึ่งที่ชอบแล้วก็ช็อกแล้วก็อยากซื้อตุนไว้สิบอันค่ะ และแปมก็เป็นคนชอบบ้า contour เหมือนกันค่ะ การมีแปรง contour แล้วแบบเป็นแปรงหัว angle นี่แบบอยากได้มา ซึ่งเปมก็เจอน้องแปรงหัว angle แบบนี้นะจ๊ะ นางไม่มีชื่อ ราคา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไม่เกิน ถูกไม่พอขนนิ่มมากจ้า ซิกมาชิดซ้ายไปเลยเนาะ ดูดิแบบนุ่มแบบบิดแบบขนแบบ elegant มากแบบวิธีการใช้ของเปมคือน้องตัวนี้นะ ใช้บรอนซ์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปาดช่วงอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมมันจะเก็บได้ดีมากๆเลยแบบมันเป็นนิ้วอ่ะ หรือว่าเราจะ contour เพิ่มอย่างนี้ ก็ได้มันก็จะพอดีกับช่วงแก้มนะ ใครหน้าเล็กนี่แบบพอดีเลย บอกเลยคุณร้อยห้าสิบนี่โคตรคุ้มแบบ ไม่ต้องไปซื้อแป้ง แม็ก contour angle อ่ะที่มันละเกือบสองพันอ่ะ อันเนี้ยร้อยห้าสิบเนี่ย contour ไปเลยเนี่ย ดีมากดูสิ คุ้มไม่คุ้มถามใจ ลองดู แค่นี้ก็น่า contour เล็กใน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะเลิศปะล่ะแปรงหมดแล้วก็เจอน้องพับครับว่าเปมใช้น้องพับก่อนอันนี้เปมใช้เมลินดาแล้วคราวนี้ใช้จนเปื่อยจนพังแล้วก็เลยแบบว่าไปเฟ้นหาน้องพับตัวใหม่ค่ะ ก็เลยไปเจอน้องพับ Magique ตัวนี้นี่เองนะคะคือตัวนี้นะคะเปมซื้อมาหนึ่งร้อยบาทตัวนี้จำได้เลยแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง ความปังความชอบของนางคือเป็น เขาบอกว่าตัวนี้ผลิตจากญี่ปุ่นเลยนะครับ มันคล้ายๆกับชิเซโร่มาก คือมันทำมาเพื่อสาว on budget ในราคา หนึ่งร้อย บาทก็ได้พับแน่นๆแบบนี้ คือมันดีมาก เวลามันเล่นกับแป้งฝุ่นนะมันจะแบบมุงมิงอ่ะ นี่คือน้องแป้งนะคะ เวลาเราใช้น้องพับตัวนี้นะคะ มันก็จะดูดได้ค่อนข้างดี แล้วมันก็จะติดกับน้องตัวนี้เลย ซึ่งมันก็สามารถ touch touch up ได้เลยทันที และด้วยความที่น้องพับตัวนี้นุ่มมากๆ แล้วก็มีฟองน้ำที่ค่อนข้างหนานะคะทำให้รู้สึกว่ามันพับเข้าไปแบบได้ดีอ่ะ มันแบบมันซึมเข้าไปในผิวเหมือนเราซับความมันออกมา แล้วก็เอาแป้งอ่ะ ทัชเข้าไปให้มันดูแบบแน่นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะอ๋อโหเป็นอย่างไรบ้างคะกับของเล่นของเปรมที่ไปได้จาก Platinum นี่เองคือถ้าหากใครอยากจะซื้อนะคะ ไปที่ Platinum ถ้าจำไม่ผิดคือชั้นนาธานนะคะ เดินขึ้นบันไดเลื่อนตรงกลางค่ะ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงค่ะ เจอเลยซอยอยู่ร้านตรงกลางๆนะคะหรือถ้าใครนะคะ บ้านไกลประตูน้ำบ้านไกล Platinum นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Magic Thailand ได้เลยนะคะ ด้วยเพจตรงนี้เลย สรุปทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลเนี่ยเสียไปเกือบ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเกือบพันอะแบบเฮ้ยแล้วแบบอะไรเนี่ยเดินไปแป๊บเดียวได้ของเยอะแยะแต่แรกว่าจะซื้อแค่นี้อันเดียวสุดท้ายได้น้องแปรงกลับมาด้วยราคาคุ้มค่าและถูกและดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เป็นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ